ทุกคนถ้าดูจากนะฮะในวิดีโออาจจะไม่ค่อยชันนะแต่คือชันมากนะฮะนี่นะฮะ เอาครับทุกคนเดี๋ยวเราเลาะไปนี้นะฮะ นี่ก็จะแคบๆนะครับจะค่อนข้างที่จะแคบนะครับทุกคนนะ ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปตรงนี้นะครับผมนะฮะก็ adventure นิดนึงนะครับทุกคนนะฮะก็ปกติก็เดินเลาะไปนี้นะครับผมแต่ว่าตรงนี้ก็ เราสามารถที่จะปีนขึ้นไปได้นะผมเดี๋ยวจะปีนขึ้นไปข้างบนดีกว่านะฮะ คน สุดยอด ขาสั่น คนครับเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปตรงนี้นะฮะ มันจะมีทางเดินอยู่นะครับผม นี่ฮะ โอ้โห ได้แล้วทุกคน โอ้สุดยอด เห็นไหมทุกคนครับ วิวสุดยอดมาก ตอนนี้ก็รอน้องชินนะครับขึ้นมานะฮะ ค่อนข้างจะ adventure นิดนึงนะทุกคนนี้ ก็ถ้าคนที่ ปีนไม่ค่อยเก่งก็จะไม่ค่อยแนะนำนะฮะเส้นนี้นะฮะ เอาครับทุกคนเอา หลังจากเป็นไงบ้างครับน้องชินครับผม
สบายมาก
สบายมากนะน้องชินบอกดูครับทุกคนหลังจากที่เราขึ้นมาถึงครับผม ดูวิวครับ โอ้โหสุดยอด นี่นะฮะ นี่ก็นั่งเพลินตอนนี้แดดมานะแต่ไม่ร้อนเลยทุกคน เย็นสบายมากนะครับนี่ นะฮะ กล้วยไม้ นะครับ เมื่อกี้นะครับทุกคนเราเดิน มาจากฝั่งโน้นนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็เลาะมาทุกคนเห็นไหมครับทางเดิน นี่นะฮะที่เราเดินลงมานะครับผม ชันไหมครับทุกคนครับ นี่นะฮะ สุดยอดจริงๆนะฮะ ใครต้องการแบบ adventure หน่อยนะฮะ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ที่ฮากไม้ใต้โฮมสเตย์นะครับ เดี๋ยวเราจะลุยกันต่อนะทุกคน ทุกคนครับตรงนี้ก็เป็นผาหมดเลยนะฮะนี่นะ นี่ดูผาครับ ก็ไม่กล้าขยับเข้าไปใกล้นะครับ นี่นะ นี่นะ เราจะเดินเลาะไปนี่นะทุกคนนี่นะครับตามสันเขาเหมือนเดิมนะครับผม เราจะเป็นจุดโน้นนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราเดินกันต่อนะฮะ นี่ก็แคบมากนะครับ นี่จะเป็นรูหนูหรือเปล่าครับนี่ นี่ครับทุกคนนะ หนูน่ะอยู่ข้างในนะผมนี่นะ นี่สวยมากทุกคนนะนี่นะฮะ กล้วยไม้บนยอดดอยนะครับ ทุกคนแล้วมาดูตรงนี้ครับผมนี่ผมไม่แน่ใจเป็นเป็นอะไรนะครับตรงนี้นะ นี่นะมันตะขาบนิดๆนะฮะ น่าเป็นแมลงเลยสักอย่างนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับตรงนี้นะทุกคนนะ นะ มีเยอะเลยนะข้างบนก็มีนะเป็นแถวยาวเลยนะ ข้างบนนี่เยอะเลย นะครับ โอเคทุกคน ไปกันต่อ สวยมากทุกคน ก้อนหินนะทุกคนเราต้องไต่กันเข้ามา นี่นะฮะ ทุกคนเราเดินมาก็จะได้ยินเสียงนกแบบตลอดทางเลยนะครับผมนะฮะนกเยอะมากนะครับ ถ้ามีกล้องส่องก็ มาส่องนกกันได้นะที่นี่นะ นี่ครับเสียงนก ต้นไม้สวยมากทุกคน นี่นะ นกก็มีหลากหลายชนิดนะครับที่นี่นะฮะ ตอนนี้เราเดินประมาณชั่วโมงสี่สิบนาทีนะทุกคนนะ เมื่อกี้ที่เราเดินมานะครับผมนี่นะเราเราเลาะสันเขาตรงโน้นนะทุกคนนี่นะฮะข้างบนโน้นนะครับ นี่นะ ไต่ระดับมานะครับ แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ทุกคนตรงนี้เถาวัลย์จะเยอะมากนะฮะ เราเป็นนักสำรวจนะครับทุกคนนี่นะ เถาวัลย์หนามาก นี่นะ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นที่ของหมูป่าเยอะมากเลยนะฮะนี่นะ นี่นะครับ โอ้ทุกคน หมูแบบ เยอะจริงๆนะทุกคนเห็นไหมครับนี่นะ น่าจะคุยกินเศษเลยพวกนี้นะครับเต็มเลยนะครับผมนี่รอยหมูนะฮะ นี่นะ เราชินอกอะ ทุกคนตรงนี้เราทำเป็นที่นั่งได้เลยนะครับนี่ทำเป็นห้างได้เลยนะ เอาไว้ที่แข็งแรงนะทุกคน ว้า นั่งพักได้สบายเลยครับ เดี๋ยวขอนั่งพักสักห้านาทีครับทุกคน ทุกคนครับ เราเดินมา นี่นะครับ นี่ดอยที่เราเดินมานะฮะ เราเดินเลาะมา สุดยอด สวยงาม เราเจอสไปเดอร์แมนทุกคน นี่นะฮะ เราเดินเลาะมาเรื่อยๆนะทุกคนนะ โอ้ วิวระหว่างทางก็แจ่มเลยนะ นี่เราก็เดินทางกันต่อ นี่นะฮะ อากาศดีมากทุกคน เย็นสบาย ตอนนี้เราความสูงก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนนะ เราก็จะเห็นต้นสนก็เริ่มมาแล้วนะนี่นะเรากระหายน้ำทุกคนนะ นี่ น้องชินจะเก็บมะขามป้อมให้นะ นี่นะ มะขามป้อมทุกคน ทุกคนตรงนี้อันนี้นะ ต้นแอปเปิลป่านะครับ อันนี้ก็จะออกลูกในช่วงมกรานะทุกคนนะ นี่นะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะฮะ นี่นะ มีเยอะนะแถวนี้นะ ทุกคน เห็น อ่า นกเหยี่ยวนะนี่นะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ บนเนินนะครับผมแล้วก็ เราจะเดินกันไปต่อนะครับที่ดอยหัวช้างนะครับทุกคน ฝั่งโน้นนะครับทุกคน นี่นะฮะ ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะฮะเป็นเขาลูกโน้นนะครับแล้วก็ที่โล่งๆนิดนึงนะครับที่เราเลาะกันมาเมื่อกี้นะฮะ ตอนนี้ก็ สุดยอดจริงๆนะฮะ ท้องฟ้าสวยมากทุกคนนี่นะฮะ ดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นเขต อ่าบ้านทับนะครับแม่แจ่มนะทุกคนอันนี้จะเป็นเชียงใหม่แล้วนะครับฝั่งนี้นะฮะ ตรงนี้จะเห็นเขตอยู่นะทุกคนนี่นะที่ป่าไม้มาปักไว้นะฮะ โอ้โหทุกคน สวยมาก สุดยอดจริงๆนะฮะ ดูครับ แต่เรายังไม่ถึงยอดนะทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ยอดเลยฮะ ไปกันเลยครับผม ความสวยงามระหว่างทางนะทุกคน เนี่ยเราก็จะมีกันพักเป็นจุดเป็นจุดนะครับ ตรงนี้เราก็จะพักอีกจุดหนึ่งนะครับนี่นะ พอเราเดินมาก็ ใช้เวลาสามชั่วโมงนะฮะตอนนี้ นะครับ ก็ใกล้ถึงจุดกลางเต็นท์นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับ แถวนี้ก็ต้นสนก็จะขึ้นเยอะนะทุกคนนะฮะนี่นะ เป็นป่าสนนะฮะ แล้วตรงนี้คือ ไม่ใช่ใครมาถางป่านะต้นไม้จะไม่ขึ้นนะฮะตรงนี้นะฮะทุกคนนะฮะ นะ ในนี้มะขามป้อมจะเยอะมากโซนนี้นะ อันนี้เป็นเขตเชียงใหม่นะทุกคนนะ นี่นะฮะ เขตรอยต่อ อันนี้มันหลอดนะฮะมันหลอดอีกนิดนึงมกราเนี่ยนะเต็มเลยนะครับตรงนี้นะฮะ มันหลอดป่ามันหลอดนะครับ ออกแดงๆเหลืองๆทุกคนเปรี้ยวๆนะครับอร่อยนะฮะ สุดยอดจริงๆฮะ ทุกคนครับผม ก็ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับจุดกางเต็นท์นะครับของที่นี่นะฮะ ก็จะมีลานให้กางเต็นท์ก็หลายจุดนะครับผมก็คนที่มาก็สามารถเลือกกันได้นะครับผมนะฮะ หรือไม่ก็ติดต่อมาที่ห้างแม่ใต้โฮมสเตย์นะครับห้างแม่ใต้โฮมสเตย์ก็มีโปรแกรมนะฮะ อ่าเดินป่านะครับแล้วก็กางเต็นท์แล้วก็ แต่จุดไฮไลท์ของเราไม่ใช่จุดนี้นะครับทุกคนนะฮะ จุดไฮไลท์ของเราทุกคนนี่ครับผมมาดูตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับ ดอยหัวช้างครับผมเหมือนช้างไหมครับทุกคนเห็นนะครับ นี่จะเป็นงวงช้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเดินกันที่โน่นนะครับเห็นไหมครับ ช้างตรงโน้นนะครับเหมือนเหมือนช้างเลยนะครับผมนะ นี่เขาเรียกดอยหัวช้างนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ข้างบนกันนะครับผมแล้วเราไปชมวิว นะฮะตรงนี้ก็ เราจะกางเต็นท์กันตรงนี้นะครับแล้วก็ สามารถกางเต็นท์ได้สองจุดนะครับอีกจุดหนึ่งก็อยู่ข้างล่างโน้นนะครับผมนะแต่แต่ว่าตรงนี้คือเราจะเห็นวิว อ่าดูพระอาทิตย์ตกด้วยนะครับผมทุกคนนะฮะพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกก็ได้นะครับตรงนี้นะครับตรงนั้นก็ชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยทุกคนตอนนี้ก็สดชื่นนะครับ เดินมาสามชั่วโมงนะฮะ ตอนนี้น้ำเหลือขวดเดียวนะครับไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับ Let's go ไปกันเลยครับผม ทุกคนเราเจอผลไม้ป่านะครับอันนี้นะฮะ ภาษา ภาษาไทยผมเรียกว่าอะไรไม่รู้นะฮะนี่นะจะหวานหวานนะครับ เด็บดอกสานะใบมันนี่จิ้มน้ำพริกอร่อยนะทุกคนออกเปรี้ยวๆนิดๆนะครับ อืม หวานมาก โอ้แบบ หวานๆนะ อืม เรากินเม็ดมันก็ได้นะครับแต่ว่า กินเฉพาะน้ำมันก็ได้ อืม เยอะทุกคน ปกติมันจะสีเขียวนะครับ เริ่มสุกแล้วออกจาก ม่วงๆนิดๆสุกแล้วจะเป็นเป็นสีดำแบบนี้นะครับ อืมอร่อย อร่อยนะครับ ถิ่นมะขามป้อมนะฮะ เยอะมากเลย นี่นะครับต้นจะเยอะมากนะครับมีใช่หมดเลยนะฮะนี่เดินเลาะไปนี่คือมะขามป้อมหมดเลยนะครับ ชุ่มคอนะฮะทุกคน เดินไปด้วยเก็บกินไปด้วยครับผม นี่ทุกคนดาวหัวช้าง เหมือนช้างไหมทุกคน ผมว่าคล้ายๆเลยนะครับผม อ่าทุกคนครับผมนี่ ก็เราใกล้ถึงจุด ยอดแล้วนะครับผมนะฮะก็ อ่า คนที่มาแคมปิ้งนะครับทุกคนนะฮะผมก็แนะนำเมื่อกี้มีอยู่จุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับข้างล่างนู่นนะครับผมนะก็จะมีลานให้กางเต็นท์อยู่นะครับผมนะก็ ในคือในป่านะครับตรงนี้ก็คือ คนที่มาถึงก่อนนะครับก็เราก็จะ คือดูพระอาทิตย์ตกนะครับตรงนี้ก็คือจะได้สองช่วงเลยนะคือดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกคือเราเดินไปไม่ไกลนะครับช่วงเช้าเราก็ตื่นเช้าเราเพื่อไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับผมช่วงเย็นเราก็เข้าที่นี่นะครับตั้งแคมป์แล้วก็ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับช่วงเช้าเราก็ตื่นมา ไปดูพระอาทิตย์ตกแล้วค่อยกลับมาเก็บของตรงนี้นะครับแล้วก็เดินทางกันต่อโอเคทุกคน เราไปกันเลย เห็นไหมครับ มะขามป้อม เยอะจริงๆนี่กินไปน่าจะถึงยี่สิบลูกแล้วนะครับ อืม อืมไม่ได้หวาน อืม ว้าวทุกคน สุดยอด โอ้โห ทุกคนให้ดูธรรมชาติรอบๆครับผม นี่นะ นี่นะ เราดูได้ไกลมากเลยนะตรงนี้นะฮะ สวยงามมาก นี่ก็ จุดสูงสุดก็จะอยู่ข้างบนนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะ
Dakika khore na.
นี่ครับทุกคน เดี๋ยวหัวช้างก็ตรงนี้นะครับผมนี่เนี่ย นี่ทุกคนนี่ก็เขตเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นดอยแม่โถนะครับทุกคนนะดอยแม่โถอยู่ฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับผมนะฮะ เราเดินไปกันเลย วันนี้แดดไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะทุกคนนะฮะก็เย็นสบายนะครับผม นี่ฮะ ระหว่างทาง เดินมาถึงตรงนี้ก็ หายเหนื่อยเลยครับทุกคน สวยมาก นะฮะ เหนือคำบรรยาย นะครับ นี่ดูวิวครับผม รายล้อมไปด้วยวิว นี่ก็เป็นผาทั้งสองข้างเลยนะทุกคนนะ นี่นะ ว้าว สุดๆไปเลย นะฮะ นี่นะครับ โอ้โห ใจมากทุกคน ตรงนี้ก็ขึ้นได้สองทางนะทุกคนฮะแต่ตรงนี้จะเป็นผานะครับผมแนะนำให้ขึ้นเส้นนี้นะครับผม นะ โอ้ ทุกคน สุดยอด โอ้อยากให้ทุกคนมาดูครับผม นะฮะ ดู โอ้โหสวยมากทุกคน เราเห็นรอบๆเลยนะฮะนี่นะฮะ โอ้ เดี๋ยวพักสัก สามสิบวินาทีแล้วเราจะเดินทางกันต่อนะครับ ตรงนี้จะชันแล้วก็แคบนะทุกคน นี่ทางเดินก็จะเป็น ก้อนหินแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ สุดยอด สุดยอดมากทุกคน นี่นะฮะ เดินมาเรื่อยชมวิวไปด้วยนะครับนี่นะ เริ่มหอบกันเลยทีเดียวนะทุกคน ตอนนี้เราขึ้นถึง จุดสูงสุดแล้วนะครับทุกคนนี่นะฮะ นี่ครับทุกคน และแล้วเราก็ถึงนะครับ นี่นะฮะ จุดสูงสุดตรงนี้นะครับทุกคนนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดู สามร้อยหกสิบองศานะครับ นี่นะฮะ นี่ครับฝั่งโน้นจะเป็น เขตเชียงใหม่นะครับทุกคน นี่นะครับ นี่เห็นวิวรอบๆเลยนะครับผม เดี๋ยวทุกคนเราจะเดินไปอีกตรงโน้นนะครับ ก็อีกลูกหนึ่งก็เดินไปไม่ได้นะครับลูกนึงนะครับผมนะฮะเราเดินเฉพาะลูกนี้นะครับทุกคนนะฮะแล้วก็ฝั่งโน้นนะทุกคนนี่นะฮะดอยตรงนี้นะครับเป็นทุ่งหญ้าสวรรค์นานะฮะดอยแม่โถนะครับสามร้อยสิบองศาตรงโน้นนะครับผมนะฮะ อันนี้เป็นเขตเชียงใหม่นะทุกคนนะ นี่ครับ แม่ฮ่องสอนอยู่ซ้ายมือครับผมขวามือก็จะเป็น เชียงใหม่ครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ทุกคนที่นี่ก็จะเป็นสันเขาแคบๆนี่นะครับเลาะไปนี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะ แล้วก็วิวสวยมากทุกคนแต่ว่านี้ท้องฟ้าไม่ค่อยเปิดนะครับผมก็เปิดอยู่แต่ว่าเปิดไม่หมดนะครับก็จะมีเมฆ หนาอยู่นะครับตรงนี้นะฮะ ทุกคน นี่เราเดินจากข้างบนนะเลาะเลาะเลาะไปนี่นะฮะ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเดินไปถึงฝั่งโน้นไหมครับผม เดี๋ยวเราดูกันต่อนะฮะ ไปกันต่อทุกคน โอ้ทุกคน นะ ดูครับผมผา โอ้โหสุดยอดนะครับ เหมือนเราจะเดินไม่ได้นะทุกคนแต่เราเดินเลาะมาได้นะครับผม เราเลาะมานี่เลยนะ มันสันแบบนี้ เราไปกันต่อที่จุดนี้ อีกลูกนึงนะฮะ แล้วกินกาแฟนะ ไม่ไหวแล้ว ก็วันนี้ก็จุดหมายของเราก็อยู่ฝั่งโน้นนะทุกคน ดอยโน้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ขาเริ่มสั่น เดินเยอะนะครับทุกคน สุดยอด นี่ก็ พักก่อนนะสักสิบห้าทีแล้วก็จะลุยกันต่อนะครับทุกคน ยอดจริงทุกคน นี่นะฮะเรามาถึงอีกลูกหนึ่งนะครับผม สวยงามมาก นี่นะ ลูกสุดท้ายอยู่ตรงโน้นนะครับผม นะฮะ นี่ สวยงามครับผม ฮะ นี่ครับทุกคนทางที่เราเดินนะครับ ไม่เหมือนทางเดินเลยนะครับผม นี่นะ เราเดินได้ยังไงนะครับนี่นะ นี่นะครับที่เราไต่มันเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ลูกโลนนะครับผม สุดยอด ภารกิจของเรานะครับผมก็ สำเร็จ ไปด้วย ความสุดยอดนะครับนะฮะวันนี้ แรง อ่อนนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ จะเดินทางกลับนะครับแล้วก็ไปหาอะไรกินนะครับทุกคนนะครับเริ่มหิวแล้วนะครับผมนะฮะ แล้วก็อยู่บนดอยนะครับดอยหัวช้างนะครับทุกคนนะฮะ กับวิวสวยๆตรงนี้นะครับผม ใครอยากมาสัมผัสก็ติดต่อมาได้นะครับผมที่ห้างไม้ใต้โฮมสเตย์นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ขึ้นมาให้นะครับผมถ้าคนที่อยากมาพักที่ห้างไม้ใต้โฮมสเตย์แล้วก็มาเดินป่าแบบนี้นะครับผมตรงตรงสันเขาตรงนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับผมนะฮะ แล้วก็มากางเต็นท์อะไรแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมนะฮะ ก็ ตอนนี้ผมก็จะนั่งพักแล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศแล้วก็เดินทางกลับนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมนะครับผมนะฮะแล้วก็ผมก็จะนำอ่า อ่าการเดินป่าสาระดีๆนะครับหรือว่าการท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็วิถีชีวิตนะครับมาฝากให้กับทุกคนได้ชมกันนะครับผมนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมขอ พักแล้วก็เดินทางต่อนะครับแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปครับผมทุกคน สวัสดีครับ